ตลอดช่วงระยะยาวนาน 70 ปีแห่งการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงตั้งมั่นในทศพิธราชธรรม ได้พระราชทานสิ่งต่างๆไว้ให้แก่ปวงชนชาวไทย ทั้งในด้านวัตถุทางกายภาพต่างๆกว่า 4,000 โครงการ เช่น เขื่อนและอ่างเก็บน้ำต่างๆ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 ศูนย์ ตลอดจนถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แนวพระราชดำริต่างๆ อันนับเป็นองค์ความรู้ด้านการศึกษา ก่อให้เกิดปัญญาในการดำรงชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทย หยาดน้ำพระราชหฤทัยเป็นประดุจสายน้ำทิพย์ที่โปรยปรายดับทุกข์ร้อนให้ราษฎรในทุกๆที่ที่เสด็จพระราชดำเนินไปถึง แม้ห่างไกลธุรกันดาร ทุกวันนี้สายธารพระมหากรุณาธิคุณยังคงไหลรินไม่ขาดสาย สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้ชาวไทย นับจากนี้จึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะเจริญรอยตามพระยุคลบาท สนองพระราชปณิธานที่จะรักษาพื้นแผ่นดินนี้ให้คงความบริบูรณ์รุ่งเรือง ตลอดจนปฏิบัติตามพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสอันทรงคุณค่าที่ได้พระราชทานไว้ตลอดไป ทุกดวงใจของปวงชนชาวไทยอยากบอกพระองค์ว่าทรงเป็นดวงใจของแผ่นดินทรงอยู่ในหัวใจไทยทุกดวงตราบนานเท่านาน และจะสถิตในใจไทยนิรันดร์